สวัสดีค่ะ จิ๊บจากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้เราจะพามาจัดส่งเหล็กเจาะรูกลม 10 มิล ความหนา 2 มิลกันนะคะ วันนี้เรามาจัดส่งที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ส่งทั้งหมด 6 แผ่นค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะนำไปทำเป็นป้ายโฆษณาค่ะ การใช้งานก็สามารถใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำรั้ว ทำประตู ทำระเบียง ทำระแนง ทำฟาซาดหน้ากากอาคาร ทำฝ้าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ หรือจะนำไปทำเป็นที่ห้อยสินค้าก็ได้ค่ะ ตัวนี้ความหนา 2 มิลนะคะ แข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดต้องการขนาดรูที่ใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ ก็สามารถสั่งกับทางเราได้เลยนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ แอดไลน์มาที่ LINE @SteelMetal ได้เลยค่ะ